ฟลุคนาตาลีจัดปาร์ตี้เบบี้ชาวเวอร์เผยภาพอบอุ่นเตรียมต้อนรับลูกสาวอีกคน นับถอยหลังอีกไม่นานแล้วล่ะค่ะสำหรับนาตาลีเจียรวนนท์กับสามีฟลุค เกริกพลที่จะได้กำหนดคลอดลูกสาวคนที่สองออกมาลืมตาดูโลกกว้าง ล่าสุดนาตาลีฟลุคได้จัดงานปาร์ตี้เบบี้ชาวเวอร์ต้อนรับลูกสาวโดยมีพี่อชิและน้องนาตาชา รวมถึงคนในครอบครัวเพื่อนๆที่สนิทร่วมงานอบอุ่น นาตาลีนั้นยังได้เผยให้เห็นถึงภาพบรรยากาศแห่งความสุข พร้อมแคปชั่นว่า Baby shower for our baby girl Thanks to my beloved PPL for coming ค่ะ งานนี้แฟนๆนั้นขอปักหมุดรอต้อนรับเบบีตัวน้อย เชื่อได้เลยค่ะว่าต้องน่ารักน่าฟัดไม่แพ้พี่นาตาชาอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งปาร์ตี้ที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตามากๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ